อ่านะครับ เริ่มต้นนะครับในการถอดหรือหน้ากาก Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ เราก็ต้องเอาชิ้น แผงควบคุมแอร์ออกก่อนนะครับ โดยการใช้พลาสติกนะครับ งัดจากด้านล่างนะครับขึ้นมา แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายนะครับ แล้วก็ มันจะมีติดล็อกอยู่ข้างล่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะครับ นี่นะครับ ดึงมาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีกิ๊บอยู่สี่ตัวนะ ข้างล่างสองตัว ข้างบนสองตัวนะครับ กิ๊บพลาสติกอ่าไม่ยากนะครับ แล้วก็ถอดนะครับ ตัวปลั๊ก นี่นะครับ ถอดปลั๊กออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนวิทยุนะครับ เราก็สามารถจะ ถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องมืองัดก็ได้นะ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับ เราก็สามารถดึงขึ้นมา แบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ที่เราจะถอดแค่นี้เองนะครับ ชุดหน้ากากชิ้นใหญ่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการถอดตัวเครื่องนะตัวเครื่องของเขานะครับ โดยการขันน็อตนะครับที่เป็นหัวเกลียวปล่อยนะครับแค่ ข้างละตัวนะครับ แล้วก็ดึงออกมา แบบนี้นะครับ ก็จะเจอชุดปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสาอากาศแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สามารถจะถอด ปลั๊กไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ ปลั๊กเสาอากาศนะครับได้เลยนะครับ อ่านะครับเราก็สามารถถอดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งเสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ